สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำนะคะ ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ใน Time Frame Day นะคะ Time Frame Day เช้าวันนี้เนี่ย เปิดมาสีเขียวแบบสวยมากๆเลยนะคะ แล้วเมื่อวานเนี่ยปิดเขียวเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ ก็บ่งบอกว่าแรงซื้อกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านมาหลายวันเนี่ยมีการ sideway แล้วก็ปิดแท่งเทียนเป็นแท่งสีแดงกันไปเยอะมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราสามารถจะมีมุมมองเทรดตรงไหนได้บ้างนะคะ สองพันหกร้อย ที่เคยให้เอาไว้เนี่ย สุดท้ายแล้วเขาไม่มานะคะ ทุกคนไม่มา แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปรอค่ะใน time frame ที่เล็กลง ใน time frame ย่อยนะคะ ว่าเรามีจุดเทรดตรงไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ ไปเริ่มต้นที่ต่อไปเลยคือ สี่ ชั่วโมงนะคะ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเปิดแท่งเขียวเยอะมากเลยนะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นหาแนวต้าน สองหกสี่ศูนย์ นะคะ รวมถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มี supply อยู่ด้วยนะคะ ซึ่ง supply ที่ว่าเนี่ยก็คือจุดนี้เลยนะคะ ก้อนก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ ใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้จริงๆก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราสามารถที่จะพิจารณาเทรดได้เหมือนกันนะคะ ก็คือตรงนี้จะมีพฤติกรรมย้ำ low อยู่นะคะ เป็นพฤติกรรมย้ำ low ของพฤติกรรมทองนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเรียนเนี่ยน่าจะเริ่มมองออกแล้วแหละว่าจุดนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญยังไงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะเข้าเทรดด้วยพฤติกรรมทองจุดนี้นะคะ ก็จะต้องมีการวาง เอส แอล เนี่ยเหนือกรอบโซนตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน จุดเลยนะคะ ก็จะต้อง เอ็ม เอ็ม ให้ดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งจุดที่สามารถเข้าเทรดได้นะคะ ในจุดนี้ก็อยู่ตั้งแต่ราคาแถวๆประมาณ สองหกสี่สาม นะคะ ก็ action ไปแล้วแหละนะคะ action ไปแล้วนิดนึงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สองหกสี่หนึ่ง นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคากลับตัวเข้าไปใหม่เนี่ย ก็สามารถยังคงพิจารณาเทรดได้เหมือนกัน แล้วก็ ที พี เอส แอล ประมาณ หนึ่งพัน จุดเลยนะคะ จากจุดนี้เนาะ หรือใครอาจจะหาพฤติกรรมแท่งเทียนต่างๆเนี่ย follow ลงมาเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้แนวต้านถัดไปเลยนะคะ ก็จะอยู่แถว สองหกเจ็ดศูนย์ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเลยค่ะ ที่มีความน่าสนใจเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกว่าจะขึ้นไปได้นะคะ เอ่อ รอให้เขาผ่าน สองหกสี่ศูนย์ ให้ได้ก่อน ทำลาย supply กรอบนี้ให้ได้ก่อน และยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปนะคะ ไปต่อดีกว่านะคะ กันที่ หนึ่ง ชั่วโมงเลยค่ะ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกราฟพยายามมากๆเลย ที่จะมีการยก low ยก high ไต่กันขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ชึบชึบ เนี่ยไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็จริงๆใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยหน้า buy เนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามามองหากันค่ะว่า demand ไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมองเป็น demand ก้อนนี้นะคะ ก้อนแรกเลยที่น่าสนใจก็จะร่วมด้วยนะคะ แนวรับ สองหกสามศูนย์ ตรงนี้ชึบอ่าที่มีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็กรอบข้างล่างเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะเป็นกรอบล่างเลย ถ้าปรับตัวลงมาได้นะคะ ตรงนี้ก็น่าสนใจ ก็จะอยู่แถวๆประมาณ สองหกสองสี่ นะคะ ถึง สองหกหนึ่งเจ็ด อ่า ใช่เลย นี่นะคะ ส่วนกรอบนี้ก็จะอยู่แถวๆประมาณ สองสองเก้า ถึง สองเจ็ด นะคะ ก็แถวๆสามสิบนั่นแหละนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้มีมุมมองว่าถ้าเขามีการปรับตัวลงมานะคะ ตรงนี้สามารถที่จะพิจารณานะคะ เช็ค confirm ในการเทรด buy เนี่ย เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ได้ทั้งสองกรอบเลยนะคะ ก็คือกรอบบนตรงนี้นะคะ แล้วก็กรอบล่างเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนกรอบนี้นะคะ ถ้าหากปรับตัวขึ้นไปอีก แล้วมี supply บางอย่าง คิว เอ็ม Sell ต่างๆในการ confirm price action ต่างๆ ก็สามารถ sell ได้เนาะ เอส แอล เอาเหนือแค่ swing high บนนี้ก็พอนะคะ ถ้าหลุดตรงนี้ไปได้เนี่ย เรามารอ buy กัน โอเคไหม ถ้าหลุดตรงนี้ไปได้เนี่ย เรามารอ buy กันนะคะ ก็จะต้องมองที่แถวแถวประมาณ สองหกห้าศูนย์ นะคะ ขึ้นไปยืนเหนือราคา สองหกห้าศูนย์ ทำลายกรอบนี้ไปได้นะคะ แล้วค่อยมาพิจารณานะคะ ในการ buy ภาพนี้กันต่อแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นไปหาแนวรับถัดไปอืม โอเคนะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนเรามีกิจกรรมดีๆนะคะ จาก Active สู่ Passive นะคะ เปิดโอกาสการเงินให้กับโลกอนาคต เตรียมตัวสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะที่ Where Your Money Works นะคะ ก็สามารถจะลงทะเบียนได้เลย ลงทะเบียนฟรีนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ ในวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด นั่นเองนะคะโอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิค การเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรงพบกันนะคะ